สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะตอนเย็นค่ะตอนนี้หกโมงเย็นนะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ อันนี้กุหลาบดอกรอบสองนะคะ ก็จะมาไม่เยอะค่ะ วันนี้ร้อนนะคะน่าจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศานะคะตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศา ไอ้นี่ก็พิทูเนียนะคะย้ายไปเรื่อยนะคะ ออกดอกให้ตลอดนะคะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะ วันนี้พาชมนอกสวนก่อนนะคะ ใบเหลืองใบร่วงมีนะคะ เชื้อราก็มีค่ะหนอนกินใบก็มีนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ ดอกไม่ใหญ่ค่ะ ดอกเล็กลง ก็ถือว่าต้นแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีกิ่งกระโดง อันนี้คือกิ่งกระโดงนะคะยาวมากเลยค่ะเนี่ยหนูมัดขึ้นมา กลัวมันหักลมพัดนะคะก็เลยมัดไว้ มาดูฝั่งนี้กันเลยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ในรั้วเนี่ย ถั่วฝักยาว ปลูกทุกปีนะคะ เหลืองๆนั่นเดวิดออสตินนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่ค่ะ ต้นนี้กำลังบานเลยนะคะ นี่ช่อของกิ่งกระโดงนะคะ หนึ่งกิ่ง แล้วก็เนี่ยกิ่งที่สอง ช่อกิ่งกระโดง ตรงนี้ก็เดวิสนะคะ สองต้น ติดติดกันนี่แหละค่ะ ดู ถั่วฝักยาวนี่ก็เลื้อยมาพันกิ่งกุหลาบนะคะ ต้องดึงออกนะคะ เนี่ยมันพันกัน ต้องดูทุกวันค่ะ อันนี้คาวาโมโต้โรสนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึก อืม สดชื่นนะคะ เขียวชอุ่มไปด้วยใบไม้ <laughs> ดอกไม้เล็กน้อยนะคะ มีคนถามว่าปลูกกุหลาบหินสวยจังเลยใช้ดินอะไรปลูก หนูก็ใช้ดินที่ปลูกกับกุหลาบนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ดินสำหรับปลูกต้น ต้นอะไรนะ ว่านหางจระเข้ ยิ่งจะสวยนะคะ นี่ขนาดไม่ใช่ ไม่ใช่ดินของมันแบบจริงๆอะ ยังสวยเลย อันนี้ก็ช่อกิ่งกระโดงนะคะ ช่อกิ่งกระโดง โอ้ บลูเบอร์รี่ค่ะ ใกล้จะสุกแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ หญ้าก็ต้องตัดอีกรอบหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย โตไวนะคะ หญ้าก็ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ แต่มีลมนะคะ ถือว่าเย็นสบายค่ะ พรุ่งนี้ฝนก็ไม่น่าจะตกนะคะ แต่ว่าจะครึ้มค่ะ ในกระถางนั้นก็เป็นของกินได้นะคะ ดูมะเขือเทศเหี่ยวใช่ไม่ได้รดน้ำวันเดียวเหี่ยวซะแล้ว เดี๋ยวรดน้ำนะคะ เหี่ยวเร็วเร็ว นี่แหละค่ะ กุหลาบหินของหนู ชอบและรักเลยนะคะเนี่ย เด็ดใบพวกนี้ออกนะคะ แล้วพวกนี้เขาจะเกิดเยอะ เด็ดใบอันนี้ออกแล้วพวกนี้จะเกิดเยอะนะคะ เขาเรียกอะไรนะ แต่งกิ่งนั่นแหละค่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย พอหนูตัดตรงกลางออกตรงนี้ก็จะขึ้นมาเต็มเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถเอาลูกมันไปปลูกได้นะคะ แต่หนูไม่ปลูกแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็เต็มแล้ว เนี่ยใบเหลืองๆนี่ต้องเด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย จะรดน้ำเฉพาะมะเขือเทศนะคะ กุหลาบจะไม่รดนะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยไปสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะดี ข้างล่างน่าจะยังเปียกอยู่ ยังแฉะอยู่ มีดอกให้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ ใบนางรักนะคะ ส่วนโหระพานั้นตัดไปบ้างแล้ว ดอกกำลังมาเลยค่ะ พวกนี้ก็เนี่ยเนี่ยกำลังติดดอกกันนะคะ อันนี้คือดอกรอบสองนะคะ ถ้าเจอกิ่งก้านเหลืองๆแบบนี้ให้ตัดทิ้งนะคะ ตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ กิ่งแบบนี้ตัดตรงนี้ทิ้งเลย ถ้าหมดอายุให้รีบเด็ดเลยนะคะ ดอกมันเนี่ย โอ้ต้นนี้สวยจริงๆค่ะ เขียวใบเขียวงามอู้ฟู่เลยนะคะเนี่ย สวยจริงๆเลยอ่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเป็นพิเศษนะคะ เวลาใส่ก็ใส่พร้อมกันค่ะ ไม่ได้ลดอะไรเป็นพิเศษนะคะ ปีนี้นางงามค่ะ เห็นไหมคะ ใบเหลืองใบร่วงก็กำลังจะมาแล้วมั้งสองข้างในเห็นไหมคะ นั่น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 ใบเหลืองนะคะ แต่ถือว่างามค่ะ เพราะว่าไม่มีเชื้อรานะคะ เชื้อราแป้ง นะ ถ้ามันมันเป็นเยอะก็เคาะๆออกก็ได้นะคะ ใบเหลืองใบร่วง โคนต้นยังไม่มี ยังไม่มีแววเลยนะคะ ว่าจะมีกิ่งกระโดงหรืออะไรโผล่มาให้ จะได้กินไหมเนาะเนี่ย นี่แหละค่ะ ในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ อ่าลืมแนะนำเลยค่ะ อันนี้ปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนั้นปลูกตะไคร้ค่ะอ๋อใบเหี่ยวใบแห้งเลยค่ะ เอาตะไคร้ลงมาปลูกนะคะ จะฟื้นหรือเปล่าเนาะ ปลูกตะไคร้นะคะ ไม่ลงกุหลาบแล้วนะคะ ปลูกตะไคร้แล้ว ดูซิว่าจะฟื้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรดน้ำละค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมกันประมาณนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ